ครับงั้นถัดไปโรงเรียนที่แปดเลยนะครับ เป็นโรงเรียนศิริพงศ์วิทยานะครับ เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนแบบ ผสมผสานสี่องค์ประกอบนะครับ มีจิตปัญญานะครับ แล้วก็เรียนรู้แบบบูรณาการนะครับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และการสะท้อนคิดนะครับ ในหัวข้อสงขลาบ้านฉันฟังดูรู้เรื่องนะครับ ของเด็ก นักเรียนชั้นป สาม ฟังดูคล้ายๆแบบ โอ้รายการที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะรายการนำเที่ยวนะครับ คุณครูวิชุตานะครับ กาญจนะประโชตินะครับ หรือครูแอลครับผมครับ สวัสดีครับ คุณครูพร้อมไหมครับ
ครูแอลครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
พร้อมค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับเรียนเชิญครับผม
ได้
ขออนุญาต share screen นะคะ
ครับ สงขลาบ้านฉันฟังดูรู้เรื่อง
ค่ะ นี่เป็นเรื่องเล่าของครูแอนนะคะ เรียนผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะคะแล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนคุณครู ทุกท่านเลยนะคะวันนี้คุณครูแอนค่ะคุณครูวิชุตา กาญจนประโชตินะคะเป็นคุณครูโรงเรียนศิริพงศ์วิทยา จังหวัดสงขลานะคะ โรงเรียนศิริพงศ์วิทยาสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนนะคะของจังหวัดสงขลา ค่ะโรงเรียนศิริพงศ์วิทยานะคะเข้าร่วมโครงการเป็นโรงเรียนพัฒนาตนเองทั้งระบบรุ่นที่สองนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะที่โรงเรียนได้ใช้ก็คือ แบบใช้นวัตกรรมที่มีสี่องค์ประกอบด้วยกันนะคะก็จะเป็น ในเรื่องของจิตปัญญา การบูรณาการกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็การสะท้อนคิดนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ โรงเรียนศิริพงศ์วิทยาเนี่ยจะจัดการเรียนการสอนก็คือเราจะออกแบบ หน่วยนะคะหน่วยเป็นหน่วยบูรณาการ ตรงนี้เป็นสงขลาบ้านบ้านช้านก็คือถ้าเป็นภาษาใต้นะคะใช้ภาษาใต้ว่าสงขลาบ้านช้านค่ะนี่นี่คือเป็นภาษาถิ่นนะคะเป็นภาษาใต้ถ้าเป็นภาษากลางก็คือสงขลาบ้านฉันนะคะตรงนี้ แนวคิดที่ทำไมถึงเอาเรื่องสงขลาเข้ามานะคะเพราะว่าเราเห็นว่าเด็กของเรานะคะในพื้นที่นี้ควรจะควรจะเรียนรู้ความเป็นราก ของ ของพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะตรงนี้แล้วก็ในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมาเนี่ย คุณครูก็ได้ลงพื้นที่นะคะคุณครูก็ได้ลงพื้นที่กันกันทั้งหมดแล้วก็ไปดูพื้นที่ต่างๆที่เราจะนำข้อมูลตรงนี้มาเป็นมาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ในเรื่องของพหุวัฒนธรรมนะคะในสถาปัตยกรรมต่างๆตรงนี้เราได้ เก็บภาพบรรยากาศมาแล้วก็แล้วก็นำมาเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆค่ะแล้วก็ออกแบบเป็นหน่วยบูรณาการขึ้นมาซึ่ง หน่วยตรงนี้ค่ะเด็กๆเขาจะมีส่วนในการที่จะออกแบบนะคะเขาจะเขาเขาอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะแล้วก็จะมีเด็กบอกว่า คุณครูคะถ้าถ้าเป็นไปได้พาพาพวกหนูไปที่จริงได้ไหมตรงนี้ค่ะซึ่ง ซึ่ง
ขอโทษนะคะคุณครูคุณครูเลื่อนสไลด์
ดูสไลด์อ่าครับผมสไลด์ไม่ได้เปลี่ยน
สไลด์เลื่อนหรือยังคะ
ยังไม่เลื่อนเลยครับ
ไม่ เป็นหน้าแรกอยู่เลยค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะขออภัยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เดี๋ยวขอแชร์ใหม่นะคะอีกครั้งนึงค่ะ
น่าจะค้าง
ตอนนี้ตอนนี้เห็นไหมคะ
เห็นแล้วครับ
อ่า
ครับ
โอเคค่ะ เอ่อการที่ทำหน่วยบูรณาการนะคะเด็กตรงนี้เด็กจะมีโอกาสที่จะจะร่วมวางแผนกับคุณครูอะค่ะก่อนจะเป็น ก่อนจะเป็นแผนผังที่ออกมาตรงนี้เด็กๆเขาอยากจะลงพื้นที่จริงๆทีนี้เขาก็คุยกันว่าการที่ก่อนที่จะลงพื้นที่เนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลพื้นฐานก่อนนะคะเด็กๆก็ ร่วมออกแบบแล้วก็คุณครูเนี่ยเห็นว่าในเรื่องของการ ฟังดู นะคะ ในเรื่องฟังดูรู้เรื่องเนี่ยมันเป็น มันเป็นพฤติกรรมนะคะที่เด็กสามารถทำได้ง่ายนะคะในส่วนตรงนี้ เด็กจะเข้าใจมากกว่านะคะเริ่มต้นเริ่มต้นการเรียนรู้ของเด็กในเรื่องการฟังการดูเนี่ย จะเป็นสิ่งที่เด็กเขาเขาสามารถ เรียนรู้ได้อย่างง่ายนะคะตรงนี้เราก็เริ่มจากการที่เอาหน่วยแรกขึ้นมาเลยนะคะ หน่วยที่หนึ่งหน่วยย่อยของเรานะคะก็คืออ่านฟังดูรู้เรื่องแต่แผนเนี้ยเราใช้คำว่าฟังดูรู้เรื่องก่อนในส่วนอ่านเนี่ยจะอยู่ในแผนต่อไปนะคะ หน่วยนี้จะเป็นการบูรณาการนะคะในหลายวิชาแล้วก็โดยใช้ภาษาไทยเป็นแกนนะคะ หลังจากที่คุณคุณครูวางหน่วยอะค่ะแล้วก็คุณครูหันก่อนจะออกแบบแผนย่อยเนี่ยคุณครูก็มาหันหันมองในส่วนของ ห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูงที่เราได้ไป อบรมมานะคะในช่วงที่ช่วงเดือน พฤษภาคมตรงนั้นนะคะ เราได้มามาวิเคราะห์กันดูว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนส่วนอื่นนะคะทางด้านขวาเนี่ยเราก็มีการมีการปรับเปลี่ยนมีการจัดการอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของ การจัดพื้นที่เนี่ยเรายังคงใช้ห้องเรียนนะคะซึ่งมันเป็นห้องเรียน การการเรียนรู้ตามปกติของเราเราก็หันมามองตรงนี้ว่าเด็กๆเนี่ยควรจะมีมีโอกาสที่จะใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าพื้นที่ในโรงเรียนของเราอะค่ะเราก็เลยเลือกที่จะใช้ ห้องโล่งๆนะคะที่จะไม่มีโต๊ะเรียนนะคะตรงนี้หรือหรือลานลานสนามโรงเรียนนะคะตรงนี้ที่ที่ให้เด็กเขาเกิดได้ได้เรียนรู้นะคะ ทีนี้ในพอในส่วนของการออกแบบหน่วยบูรณาการนะคะ ก็ ในการกำหนดเป้าหมายนะคะ เป้าหมายเนี่ยในเรื่องของการฟังดูรู้เรื่องเนี่ยเด็กๆก็จะต้องค้นพบในส่วนตรงนี้ซึ่งคุณครูก็จะมีการกำหนดไว้ก่อนคร่าวๆนะคะแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยเราพยายามจะให้เด็ก นะคะได้ เรียนรู้ได้ตอบตามเป้าหมายที่คุณครูได้กำหนดไว้นะคะก็คือมาถึงในส่วนของการของการวางแผนนะคะในเรื่องของการวางแผนก็เริ่มต้นด้วยจิตปัญญานะคะกิจกรรมจิตปัญญาเนี่ยเป้าหมายก็คือการทำงานอย่างอิสระ ก็ทำให้เด็กเขาได้รับรู้ความรู้สึกของตนเองได้ดีนะคะวิธีการก็คือเราเนี่ยให้เด็กเนี่ยได้ วาดวาดภาพค่ะลากเส้นต่อต่อจากเส้นที่คุณครูกำหนดไว้ให้ตามความรู้สึกของตัวเองจะวาดเป็นอะไรก็ได้แต่ในขณะที่วาดเนี่ยเด็กๆจะต้องสังเกตความรู้สึกของตัวเองนะคะสังเกตดูว่าณขณะวาดเนี่ยหนูรู้สึกอย่างไรแล้วก็คิดเชื่อมโยงนะคะว่าหลังจากที่ วาดออกมาเสร็จ นะคะหนูจะตั้งชื่อภาพนี้ว่ายังไงก็คือคิดเชื่อมโยงระหว่างตัวภาพกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของการสร้างข้อตกลงค่ะข้อตกลงตรงนี้เราจะมีเราจะใช้ทุกชั่วโมงนะคะในเรื่องของการสร้างข้อตกลงให้กับเด็ก ในเรื่องของการที่จะให้เด็กเนี่ยฟัง ฟังคุณครูให้จบก่อนลงมือทำนะคะแล้วก็เมื่อจะตอบคำถามเราจะไม่แย่งกันตอบเราจะยกมือขึ้นนะคะเราจะยกมือขึ้นตอบ นะคะแล้วก็ ถ้าเพื่อนจะตอบ นะเพื่อนตอบคำถามเนี่ยเราต้องตั้งใจฟังเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ข้อที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของการที่ให้เด็กทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำงานจนสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานงานกลุ่มนะคะ ในส่วนของการที่การดำเนินการของกิจกรรมค่ะนะคะขั้นแรกเนี่ย ที่คุณครูได้ออกแบบเนี่ยคุณครูจะเปิดคลิปให้เด็กๆดูค่ะในในคลิปในเรื่องของสงขลาดินแดนประวัติศาสตร์นะคะให้เด็กๆได้ดูได้ฟังนะคะในขณะที่เด็กดูฟังเนี่ยเขาจะสังเกตพฤติกรรมของตนเองว่า พื้นฐานเดิมนะคะความรู้เดิมของเด็กเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า มารยาทของการฟังเป็นแบบไหนนะคะตั้งใจฟังดูจนจบไม่คุยกับเพื่อนก็คือเป็นในส่วนของมารยาทของการฟังนะคะตรงนี้ แล้วหลังจากนั้น พอเด็กๆฟังจบนะคะ เด็กๆก็จะ มีมีการแบ่งกลุ่มนะคะจัดกลุ่มให้เด็ก แล้วก็เขาก็จะไปเล่าให้เพื่อนฟังคลิปของคุณครูนะคะจะแบ่งเป็นตอนนะคะแบ่งเป็นตอนหนึ่งคลิปเนี่ยคุณครูจะแบ่งออกเป็นสามตอนคุณครูจะเปิดตอนที่หนึ่งให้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 เด็กๆฟังและดูก่อนนะคะพอจบตอนที่หนึ่งปั๊บคุณครูก็จะให้เด็กๆหันกลับไปหาเพื่อนในกลุ่มแล้วก็ลองเล่าเหตุการณ์นะคะลองเล่าเล่าให้เพื่อนฟังว่าเออเราเห็นเราเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างมันเกิดอะไรบ้างในคลิปนี้ในแต่ละตอนนะคะในตอนที่หนึ่ง หลังจากที่เล่าเสร็จเด็กๆก็คิดวิเคราะห์ในกลุ่มก็คิดวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะข้อมูลเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ตัวเนี้ยในคลิปตอนนั้นหรือเปล่านะคะแล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลกันทั้งกลุ่ม หลังจากนั้นก็มีการบันทึกเป็นผลงานของกลุ่มเอาไว้นะคะเป็นผลงานของกลุ่มเอาไว้เลย เมื่อมีการบันทึกเสร็จค่ะเด็กๆจะต้อง นำข้อมูลเนี้ยมาจัดเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าเอ๊ะน่าจะเกิดเหตุการณ์ก่อนหลังยังไงในในตอนนั้นๆนะคะ หลังจากนั้น ก็จะมีการนำเสนอนะคะนำเสนอนำเสนอข้อมูลนะคะ นำเสนอข้อมูลของแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานมา ในระหว่างที่นำเสนอเนี่ย เพื่อนๆทุกคนก็ลองหันกลับมองข้อมูลของตัวเองว่า เหมือนหรือใกล้เคียงของกลุ่มตัวเองยังไงนะคะโดยคุณครูเนี่ยหลังจากที่ทุกกลุ่มนำเสนอเสร็จแล้วคุณครูก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลนะคะตรวจสอบโดยให้แต่ละกลุ่ม ดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะคะดูคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วก็มองว่าเอ๊ะสิ่งที่เราได้บันทึกลงไปในเป็นผลงานผลงานของกลุ่มเนี่ย มีความถูกต้องอย่างไรแล้วหลังจากนั้นแต่ละกลุ่มก็มีการปรับปรุงพัฒนางานของตัวเองให้ถูกต้องมีความสมบูรณ์นะคะเด็กจะทำกระบวนการนี้ซ้ำๆถึงถึงสามรอบ นะคะเด็กทำซ้ำเลยถึงสามรอบตอนที่หนึ่งหนึ่งรอบจบ พอตอนที่สองพอคลิปตอนที่สองคุณครูให้ทำกระบวนการเดิมค่ะ ตอนที่สามคุณครูก็ให้ทำกระบวนการเดิมลักษณะแบบนี้เด็กๆทำซ้ำๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เด็กก็สรุปเรื่องราวออกมาแต่ละตอนนะคะพอท้ายสุดคุณครูมีการให้เด็กๆได้สรุปค่ะ ได้สรุปว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยจากตอนที่หนึ่ง จากตอนที่หนึ่งที่เด็กๆสรุปออกมาข้อมูลของเขาเป็นยังไง มีความถูกต้องชัดเจนแค่ไหนตอนที่สองมีพัฒนามีมีมีพัฒนาการยังไงนะคะแล้วตอนที่สามเป็นอย่างไรตรงนี้คือเด็กก็จะสรุปออกมาแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยเด็กก็จะบอกว่าวิธีการที่จะฟังดูให้รู้เรื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะในส่วนในส่วนข้อมูลของ กระบวนการที่คุณครูพาเด็กทำนะคะ หลังจากนั้นค่ะคุณครูก็จะมีการให้เด็กสะท้อนคิดนะคะการสะท้อนคิดเนี่ยก็เด็กๆก็จะบอกความรู้สึกของตัวเองว่าเอ๊ะการทำกิจกรรมในวันนี้เด็กมีความรู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็เด็กๆคิดว่า สิ่งที่เรียนทำได้ดีแล้วในในคาบนี้ มีอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่จะต้องพัฒนาต่อคือเรื่องใดนะคะตรงนี้เด็กก็จะมีการสะท้อนคิดโดยการโดยการพูดนะคะในในช่วงท้ายคาบ ทีนี้มาส่วนในส่วนของกระบวนการวิทยาศาสตร์นิดนึงนะคะตลอดกระบวนการกิจกรรมเนี่ยเด็กๆก็จะได้สังเกตนะคะมีการสังเกตไม่ว่าจะเป็นการสังเกตความรู้สึกของตัวเองสังเกตเนื้อหาที่เรียนนะคะมีการคิดเชื่อมโยงคิดวิเคราะห์ร่วมกัน นะคะมีการสรุปข้อมูลบันทึกข้อมูล ต่างๆนะคะมีการจัดลำดับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลว่ามีความสอดคล้องเชื่อมโยงกันหรือไม่นะคะในส่วนตรงนี้แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นการสรุปนะคะสรุปผลการเรียนรู้สรุปผลจากการที่เขาได้ลงมือปฏิบัตินะคะ นี่เป็นภาพกิจกรรมนะคะภาพกิจกรรมก็คือตอนที่เด็กๆได้ ลากวาดภาพวาดภาพต่อเส้นนะคะเด็กๆก็จะนั่งทำทำงานนะคะก็ตรงนี้ก็จะมีบางส่วนที่ นอนเขียนนะคะนอนเขียนคือตามพื้นที่ของเขานะคะแล้วก็เด็กๆได้ออกมานำเสนอนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมที่เด็กหลังจากที่เด็กๆดูคลิปนะคะดูคลิปแล้วเขาก็มารวบรวมความคิดกันรวบรวม รวบรวมข้อมูลกันในกลุ่มนะคะมีการพูดคุยกันแล้วก็มีการนำเสนอผลงานที่หน้าชั้นเรียนนะคะ ตรงนี้ นี่คือผลงานในส่วนของจิตปัญญาค่ะ ตอนจิตปัญญานะคะเราก็จะสอบถามเด็กว่า จากหนึ่งเส้นที่คุณครูกำหนดหนูวาดออกมานะคะคนแรกนะคะน้องอิงฟ้าเนี่ยบอกว่า รถม้านะคะรถม้านอนหลับ นะเขาเขาจินตนาการว่าเป็นรถม้านอนหลับก็เลยถามว่าหนูรู้สึกยังไงคะลูกตอนที่หนูว่าหนูเขาบอกว่าเขารู้สึกง่วง อ่าเขารู้สึกง่วงแต่เขาจินตนาการเส้นที่ครูกำหนดนะให้เป็นรถม้าก่อนเขาก็เลยเขียนว่าเป็นรถม้านอนหลับนะคะตรงนี้แล้วถามว่าแล้ว ภาพนี้ถ้าเกิดว่าหนูจะเอาเอาภาพนี้ไปไปให้ใครคนใดคนหนึ่งที่หนูอยากให้เนี่ยหนูหนูอยากให้ใครเขาบอกว่าเขาอยากเอาภาพนี้ไปให้คุณพ่อค่ะ ก็เลยถามต่อว่าเพราะอะไรลูกถึงเอาเอาภาพนี้ไปให้คุณพ่อ เขาบอกว่า ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เขาขึ้นรถของพ่อที่พ่อเป็นคนขับ เขาจะหลับทุกรอบเลยเขาก็เลยอยากเอาภาพนี้ไปให้คุณพ่อ นะคะตรงนี้ก็คือเป็นการสะท้อนในส่วนของจิตปัญญาของเด็ก ส่วนอีกคนนึงค่ะตรงนี้คือน้องน้องน้องตูนนะคะน้องตูน เอ่อสังเกตดูว่าภาพที่เส้นที่คุณครูให้เนี่ยคือเหมือนเหมือนเหมือนเส้นแล้วเขาต่อแบ่งครึ่งเอง อีกส่วนหนึ่งเขาวาดเป็นต้นไม้อีกส่วนหนึ่งเขาวาดเป็นตึกเราก็เลยถามว่าเอ้านี่ลูกลูกวาดอะไรลูก เขาบอกว่า ซีกหนึ่งหนูวาดธรรมชาติค่ะครูซีกหนึ่งเขาวาดวาดในเมืองค่ะครู แล้วเขาตั้งชื่อเรื่องว่าโลกกำลังจะหายไปโดยเขียนโดยเขียนในช่องของที่เป็นต้นไม้ เขาบอกว่าณตอนนี้ต้นไม้อะมันมันลดลงจากการที่เขามอง จากหลังบ้านนะคะเห็นแต่หลังคาบ้านเรือนหมดเลยไม่ไม่เห็นต้นไม้เลยตรงนี้ก็คือเป็นเป็นการสะท้อน ความรู้สึกของของเด็กป สาม นะคะของน้องป สาม ตรงนี้นะคะ คนนี้ค่ะคนนี้เป็นเป็นรูปทะเลนะคะในขณะที่ว่าเขาบอกว่าเขานึกถึงคลื่นทะเลเขารู้สึกผ่อนคลายมากนะคะ เขาถามว่าเพราะคลื่นทะเลมีการขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เขารู้สึกผ่อนคลายเขาอยากจะไปทะเลเขาก็เลยเขียนออกมานะคะตรงนี้ นี่เป็นผลงานการร่วมคิดนะคะสังเกตดูว่าเนี่ยจะมีจะมีเด็ก ยังเขียนไม่ถูกซึ่งในขณะที่คุณครูให้งานเนี่ยคุณครูจะบอกว่าหนูไม่ต้องกังวลก่อนนะคุณเราต้องการจะให้เด็กเขาถ่ายทอดออกมาว่าเขาได้เรียนรู้อะไรเกิดเหตุการณ์อะไรโดยไม่ต้องกังวลว่าหนูจะเขียนถูกหรือผิดก่อนเพราะเนื่องจากว่าเด็กป สาม เนี่ยก็เหมือนกับเด็กป หนึ่ง ขึ้นกระโดดขึ้นป สาม อะค่ะเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนออนไลน์กันซึ่งก็ก็ได้ประสิทธิภาพของเด็กก็ ก็ยังยังไม่ยังไม่ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจอะค่ะเราก็เลยบอกว่าหนูไม่ต้องกังวลนะลูกในส่วนคำผิดเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันแต่ว่าหนูอยากเขียนอะไรหนูเขียนมาก่อนเพื่อจะเป็นการสื่อสารให้กับครูนะคะครูก็จะพยายามทำความเข้าใจกับภาษาของเด็กนะคะ ท้ายสุดค่ะในการร่วมสรุปค่ะเด็กสองห้องจะมีมีการสรุปที่ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันตรงนี้คุณครูจะขึ้นจอให้นะคะตอนที่เด็กสรุปนะคะแต่ละห้อง ชั้นป สามทับหนึ่งก็สรุปออกมาได้เจ็ดข้อซึ่งจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะชัดเจนนิดนึงส่วนของป สามทับสองก็จะมีห้าข้อนะคะซึ่งก็จะตรง ทั้งหมดในทั้งสองห้องเนี่ยก็จะตรงตามเป้าหมายที่คุณครูได้กำหนดเอาไว้นะคะ แล้วก็ท้ายสุดค่ะในช่วงของการสะท้อนคิดนะคะ คนนี้คือน้องเจ้านายค่ะเขาบอกว่าวันนี้รู้สึกสนุกมากเลยตั้งแต่การ วาดรูปนะคะตอนต้นแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องกับเมืองสงขลาว่าเมื่ออดีตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะคะ มาอีกคนนึงก็จะเป็นน้องโฟกัส นะคะบอกว่ารู้สึกสนุกกับกิจกรรมนี้มากเลยได้วาดรูปแล้วก็ได้รู้ว่าคนคนสงขลาสมัยก่อนนะเขาอยู่กันอย่างไรนะคะตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของของเด็กที่ที่มาสะท้อนคิดหลังจบกิจกรรมนะคะ ทีนี้ผลที่เกิดกับเด็กในชั่วโมงในสามชั่วโมงนี้นะคะที่ได้สอน ก็เด็กสามารถทำงานแล้วก็นำเสนอนำเสนองานด้วยความมั่นใจด้วยตัวเองนะคะฟังดูด้วยตัวเองจนจบนะคะไม่มีการคุณครูไม่ไม่ต้องเตือนเลยนะคะในส่วนของของพฤติพฤติกรรม เด็กสามารถทบทวนสิ่งที่ฟังดูได้ทั้งหมด นะคะแล้วก็สามารถระบุรายละเอียดได้ สามารถอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจรายละเอียดของแต่ละประเด็นได้นะคะแล้วก็สรุปความรู้ด้วยตัวเองได้แล้วที่สำคัญก็คือเด็กสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงที่เราได้กำหนดไว้ตอนแรกนะคะ ส่วนผลที่เกิดกับคุณครูค่ะคุณครูก็จะหลังจากที่มีการกำหนด ตัวหน่วยออกมานะคะคุณครูก็จะมีการกำหนดเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นนะคะเราจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนนั้นได้ค้นพบความรู้ด้วยตัวเอง นะคะ คุณครูรู้จักรอคอยคำตอบของเด็กคุณครูไม่รีบที่จะบอกว่าอ๋ออันนี้มันเกิดอย่างนี้นี่มันเกิดอย่างนี้ให้เกิดจากเด็กเขาเป็นคนบอกคำตอบด้วยตัวเองนะคะเปิดโอกาสให้เด็กได้วางวางแผนการเรียนรู้ร่วมกับคุณครู เปิดใจรับข้อเสนอแนะทุกฝ่ายนะคะในการสะท้อนเนี่ยก็จะมีเด็กบางส่วนที่สะท้อนถึงคุณครูนะคะ แล้วก็ การจัดการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่จะทำให้น่าเรียนยิ่งขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียน ทุกกลุ่มเนี่ยได้มีตัวตนในชั้นเรียนคือเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ ได้มีส่วนร่วมทั้งหมดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ คุณครู
L
เอ่อ คุณครูแอลนะครับ
L
ครับ เอ่อคุณครูแอลนี่ต้องบอกว่าทำแบบ ทุกพยายามทำ คือมองเด็กเป็นองค์รวมนะแล้วก็พยายามทำให้ครบทุกมิติ ก็คือเริ่มตั้งแต่ใช้จิตปัญญา แล้วก็การฝึกเรื่องการคิด เชื่อมโยงคิดอย่างเป็นระบบนะครับ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ยังใช้กระบวนการที่ ให้เขาได้เรียนรู้ร่วมกันเป็นทีมด้วยนะครับนี่อยากถามทางคุณครูแอลนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะ จัดการเรียนรู้เนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพแล้วมันยังเขาเรียกว่ารักษาประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ตัวที่จะเกิดกับผู้เรียนอย่างเงี้ยไปได้ตลอด ครูแอลอยากให้ ระบบ หรือโรงเรียนเนี่ย provide หรือว่า จัด จัดเขาเรียกอะไรจัดสิ่งสนับสนุนหรือว่า กติกาอะไรต่างๆเนี่ยให้ครูแอลเนี่ยแบบไหนที่คุณครูคิดว่าจะทำให้ครูแอลเนี่ยมีความสุขแล้วก็จะทำให้คุณครูแอลจัดการเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพมากๆ
ค่ะ ในเรื่องของของการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพนะคะหนึ่งเนี่ยที่เราที่เรามีอยู่แล้วก็คือทีมค่ะ เราจะมีทีมที่ที่ร่วมกันออกแบบนะคะทีมที่ร่วมกันออกแบบในการในการเรียนรู้แล้วก็ในเรื่องของการที่ มีการ ที่โรงเรียนจะเป็นในส่วนของการ lesson study ศึกษาชั้นเรียนกันแล้วก็มีการสะท้อนผลตรงนี้ค่ะเราเราคิดว่า องค์ประกอบอื่นเนี่ยไม่สำคัญมันขึ้นอยู่กับคุณครูคุณครูผู้สอนคุณครูที่จะ จะจะจะเปิดใจรับเปลี่ยน mindset ของตัวเองอะค่ะตรงนี้ทีมทีมสำคัญนะคะเพื่อนคือว่าการที่จะทำให้ เด็กเกิดประสิทธิภาพในการเรียนรู้ทีมครูร่วมวางแผนร่วมกันแล้วก็ทุกฝ่ายในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารในส่วนนี้ผู้บริหารสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ก็ได้รับการสนับสนุนอยู่แล้ว ค่ะก็คิดว่าก็น่าจะดำเนินการต่อค่ะคือ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเมื่อเด็กเด็กเด็กเกิดผลคุณครูก็มีความภูมิใจแล้วก็จะมีแรงฮึดฮึดต่อค่ะแรงสู้ต่อค่ะ
น่ารักมากเลยเดี๋ยวถามคุณครูแอลสักนิดหนึ่งนะครับคุณครูแอลนี่ มองมองบวกมากๆเลยนะแล้วแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกอะไรนะ พัฒนาโดยเริ่มจากตัวเองนะครับ ขอถามนิดนึงอันนี้เรื่องส่วนตัวแหละ รู้สึกยังไงที่แบบ เรากำลังจะทำ ฐานสมรรถนะแล้วเขาก็ เอ่อเลิก ไม่ทำแล้วกลับไปเป็นหลักสูตรแกนกลางเหมือนเดิมมีผลกระทบอะไร หรือว่า มันเป็นอุปสรรคอะไรกับครูแอลบ้างไหมฮะ เพราะว่าเข้าใจว่าไอ้การจัดหลักสูตรการจัดการเรียนรู้แบบของครูแอลเนี่ยมัน มันเป็นเรื่องฐานสมรรถนะ นะครับ
ไม่ไม่ได้หนักใจเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเหมือนเราเราก็จะพยายามทำควบคู่อยู่แล้วค่ะเราบูรณาการเหมือนเหมือนเหมือนตอนนี้เราตั้งตั้งใจว่าเด็กทำอะไรได้ ซึ่งเด็กทำอะไรได้ในบางส่วนมันก็เชื่อมโยงกับตัวชี้วัดคือหลักสูตรเดิมอยู่แล้วอะค่ะแค่แค่มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนคำเท่านั้นเองซึ่งเราเราเราทำควบคู่ไปอยู่แล้วนะตอนนี้ก็ไม่ได้หนักใจอะค่ะ
โอ้ทัศนคติของครูแอลนี่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยคือคืออะไรก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับครูแอลสักอย่างนะก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ
มีไฟมีไฟในการทำงานด้วยนะ
อ่าใช่
ฮึบฮึบฮึบอยู่เรื่อยเลยนะคุณครูแอล อุปสรรคอุปสรรค เอ่ออันเขาเรียกอะไรอันใหญ่หลวงเลยอันไหนดีอะครับลองเลือกมาสักเรื่องเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยครับ
อุปสรรคอันใหญ่หลวงนะคะ
ครับ
ก็คือในในเรื่อง <laughs> ในเรื่องของการการ เหมือนการอ่านการเขียนของเด็กอะค่ะการอ่านของการเขียนของเด็กเนี่ยจะจะเป็นอุปสรรคเพราะว่า
อืม
เเราเนี่ยด้วยด้วยโรงเรียนศิริพงษ์เนี่ยจะเป็นโรงเรียนการกุศลแล้วก็จะมีผู้ปกครองในกลุ่มของ ระดับปานกลางลงมา
อืม
ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะผู้ปกครองจะมีอาชีพรับจ้างซะเป็นส่วนใหญ่การร่วมดูแลร่วมมือกันต่อมือกันระหว่างครูกับผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างจะน้อย ตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้ตรงนี้ค่อนข้างจะยากแต่คุณครูก็ ครูทุกคนร่วมร่วมแรงร่วมใจกันค่ะบางทีวันเสาร์อาทิตย์ก็จะนัดเด็กมามาที่โรงเรียนมามาสอนเสริมกันมาอะไรกันก็คือช่วยกันนะคะ
ครับ เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันเนาะเพราะคนเรานี่ยังไงเรื่องภาษานี่มันสำคัญนะคิดก็คิดเป็นภาษา นะครับ มันเป็นมันเป็นเกี่ยวข้องกับภาษา แต่ว่าคุณครูแอลก็เล่าให้ฟังแล้วนะว่าก็ยังมีวิธีที่จะมาแก้ปัญหานะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาเป็นโรงเรียนเอกชนแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะแบบสงเคราะห์ป่ะคะ
ใช่ใช่ค่ะไม่ไม่เก็บค่าเทอมค่ะ
เก็บก็เจอโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
ครับ